รวมโมเมนต์หวานคู่รักดาราทำเซอร์ไพรส์ฉลองวันครบรอบ เรียกว่าหวานแบบไม่มีแผ่วจริงๆสำหรับคู่รักดาราหลายคู่นะคะ แม้บางคู่จะคบกันมานานหรือว่าบางคู่เนี่ยเพิ่งจะคบกันไม่กี่ปี แต่พอถึงวันสำคัญในวันครบรอบคบกันทุกคู่ก็ต่างมีโมเมนต์หวานๆมาอวดให้แฟนๆได้อิจฉากันตลอดค่ะ ซึ่งจะมีคู่ไหนบ้างตามไปส่องกันเลย เริ่มกันที่คู่ของพระเอกหนุ่มเต๋อฉันทวิชช์ธนเสวี กับนางเอกซุปตาสาวใหม่ดาวิกาโฮเน่เป็นอีกคู่นะคะที่ไม่เคยแผ่วเรื่องความหวานเลยเรียกว่ายิ่งนานวันความหวานความรักก็ยิ่งทวีคูณ ล่าสุดทั้งคู่บ่มรักกันมานานถึง 5 ปีแล้วค่ะ งานนี้สาวใหม่และหนุ่มเต๋อก็มีภาพคู่สุดมุ้งมิ้ง โดยหนุ่มเต๋อโพสต์รูปแจกรอยยิ้มสดใส พร้อมกอดสุดหวาน และแคปชั่นว่ายาวๆไปเลยจ้า #TMANV ขณะที่ใหม่ดาวิกาลงคลิปหวานที่เต้นรำกับเต๋ออยู่ริมชายหาดสุดโรแมนติกนะคะ พร้อมกับช็อตกอดกันหวานฉ่ำและก็แคปชั่นเหมือนเดิมค่ะ #TMANV ค่ะ มาต่อที่คู่ของพระเอกหนุ่มบูมกิตก้องขำกฤษกับแฟนสาวกิฟต์ดราพดา โสธิพิทักษ์นะคะ ที่คบหาดูใจกันมานานเข้าสู่ปีที่ 10 แล้วค่ะ จนแฟนๆ ก็ลุ้นกันนะคะว่าเมื่อไหร่จะประกาศข่าวดีสักที ล่าสุดเป็นวันครบรอบ 10 ปีที่ทั้งคู่ครองรักกันค่ะ ทั้งบูมและกิฟต์เองก็พร้อมใจกันโพสต์โมเมนต์หวานผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว โดยบูมได้เผยภาพคู่ และก็เขียนแคปชั่นซึ้งๆนะคะว่า 10 ปียินดีที่ได้รู้จักครับ ส่วนทางด้านสาวกิฟต์ก็เผยภาพพร้อมแคปชั่นหวานว่า จากวันนั้นที่เดินสวนกันโดยบังเอิญ ได้สบตากันครั้งแรก จนมาถึงวันนี้ 10 ปีแล้ว ยินดีที่ได้รู้จักเต้าความรัก ถัดมาที่คู่ของนักร้องหนุ่มปั๊บโปเตโต้หรือว่าพัชชัยภักดีสู่สุข นักร้องนำวงโปเตโต้ค่ะ ซึ่งล่าสุดเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายนที่ผ่านมา เป็นวันครบรอบแต่งงาน 2 ปีกับภรรยาคนสวยใบเตย สุวพิษไตรพรวรกิจ งานนี้นะคะหนุ่มปั๊บก็ไม่พลาดค่ะ เปิดโหมดหวาน ด้วยการโพสต์รูปตนเองกับภรรยาสาวในโมเมนต์ต่างๆ แต่ก็ยังคงคอนเซปต์แกงเมียเหมือนเดิมค่ะ พร้อมกับข้อความซึ้งๆถึงภรรยานะคะ ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ท่ามกลางเพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการและก็แฟนๆแห่เข้ามาคอมเมนต์ร่วมยินดีในวันครบรอบรักของทั้งคู่กันอย่างท่วมท้นค่ะ มาปิดท้ายกันนะคะ ที่คุณแม่ลูกสองอย่างใหม่สุคนธวาเกิดนิมิต ที่ออกอาการปลื้มสุดๆ หลังสามีสุดที่รักดีเจต้นสรพงษ์จิตสุนทรทำเซอร์ไพรส์เปย์หนักทุ่มเงินให้ถึง 6 หลัก เป็นจำนวน 144,000 บาท เพื่อเป็นของขวัญในวันครบรอบแต่งงาน 3 ปีค่ะ โดยสาวใหม่ก็ได้โพสต์ภาพพร้อมหน้าครอบครัว ขอบคุณสามีหนุ่มที่รัก และก็ดูแลอย่างดีมาตลอดค่ะ ท่ามกลางแฟนๆที่แห่เข้ามาแสดงความยินดีชื่นชม ความน่ารักของดีเจต้นกันเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ